อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุนสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาลิปุริสยุคานิอันทปุริสปุคาราเอสัมภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทังขิเนยโยอัญชลิงอรณิโยอนุนตรังปุญญเขตังโลกันส ติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปัน อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพนตันจะมหาราชาตวังมัง โปสาธุ โนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิกินจิเทโวเยสะโกปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยัง กันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชยะ ชนะ นะเยมณีจินดาปิยังจะ ทานังสัพเพชนาพโหชนาปิยังมะมะ สกตวาพุนธรันตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุนสานังพุนทเตเชนะโสทินานาสารตุปัทถวาสะเพเททวงขาบูปสเมนตุเต สังกัตธมาธรรมรันตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริลาหัวปัสมานังธรรมเตเชนะโสตินานาสารตุปัทถวาสัพเพ พยาวุมปัสเมนตุเต สังกาตวาสังคารันตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังขิเตเชนะโสตินานาสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวุมปัสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิญชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุนตโรปุริสธรรมสารถิสัต ถาเทวมนุนสานังพุนโทมะควาติสวะขาตัวมะกวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปันสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตามโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจันตาลิปุริสยุคานิอันตปุริสปุคาราเอนสัมมังกวโตวันสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยอันทังขิเนยโยอัญชลิงอรณิโยอนุนดารังปุญญาเขตังโลกันสติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตา โอระหังปโพตันจะมหาราชาตวังมังปัวสันตุโนเทปังกาเรเทโวสุโปเทสิกินจิเทโวเยสะโก ปัจชังทันสมิงกินเน วา ทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนาเนชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหัวชนาปิยังมะมะสกันตวาพุนทรันตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุนสานังพุนทเตเจนะโสตินานะสันตุปัทถวาสัพเพทุขาวุนปัสเมนตุเตมสังการตวาธรรมรันตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหัวปะ สมนัง ธรรมเตเจนะโสตินานาสันตุปัทวาสัพเพพยาวุมปัสเมนตุเตมสังกาตวาสังการันตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังบาหุเนยังสัก สังคเตเชนะโสตินานาสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุมปัสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิญชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุนตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุนสานังพุทโธภะคะวาติสวะขาตัวภะคะวตาธัมโมสันทินติโกอากาลิโกเอหิปันสิโกโอมนยิโกปัญจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจันตาลิปุริสยุคานิอันนปุริสปุงการาเอสมังกวโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทางขีเนยโย อัญชริงอรณิโยอนุนดารังปุญญาเขตังโลกันส ติ จินดามณีปิยังมันตังยาสังทาสังโกนังอุปสันติสิเน หังมาตา วะโอระหังปะโพนตันจะมหาราชาตะวังมังปัวสาธุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิกินจิเทโวเยสะโกปัจชังทัสมิงกินเนวะ ทัตตาปิยังกันตังสารีปุนโตภวันตุเมสิทธิราพังชนา นเยมณีจินดาปิยังจะธนังสัพเพชนาบหุชนาปิยังมะมา สกตวาพุนนรันตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุนทเตเชนะโสตินานาสาตุปันทวาสัพเพทุขาวุมปสเมนตุเตสังการตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปะระปริราหัวปสมนัง ธรรมเตเจนะโสตินานาสันตุปัทวาสัพเพพยาบุญปสเมนตุเต สังการตวาสังยรันตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเจนะโสตินานาสันตุปันทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต